สวัสดีค่ะจ๋านะคะ มีปัญหาในส่วนของหน้าผากที่แบนราบนะคะ แล้วก็ในส่วนของขมับที่บุ๋มนะคะ ซึ่งจะมีปัญหาลักษณะคล้ายๆนาฬิกาทรายนะคะ สวัสดีค่ะจ๋านะคะ จะมีปัญหาในส่วนของหน้าผากที่แบนราบนะคะ แล้วก็ในส่วนของขมับที่บุ๋มนะคะ ซึ่งจะมีปัญหาลักษณะคล้ายๆนาฬิกาทรายนะคะ ซึ่งตัวนี้เราจะแก้ไขด้วยการเติม Filler นะคะ จึงตัดสินใจนะคะ เข้ามาที่ Nitipon Clinic นะคะ เพื่อให้คุณหมอดูแลหรือว่าซ่อมแซมจุดที่หน้าผากแล้วก็ขมับนะคะ รอติดตามชมได้เลยนะคะ